การแก้ไขลิงก์ใน Rich Menu สามารถทำได้ เริ่มต้นจากเก็บลิงก์จากภายนอก โดยการคัดลอกลิงก์ปลายทาง จากนั้นเข้าไปที่ Application Official Account แล้วกดไปที่ปุ่ม Rich Menu เลือก Rich Menu ที่ใช้อยู่ในขณะนี้ จากนั้นกดแก้ไข อย่างแรกจะสามารถปรับเปลี่ยนคอนเทนต์ได้ โดยจะสามารถเลือกเทมเพลตเป็นขนาดใหญ่ หรือขนาดเล็กได้ตามต้องการ จากนั้นทำการอัปโหลดรูป โดยรูปที่ทำการอัปโหลดสามารถอัปโหลดเป็นพื้นหลังทั้งหมด หรืออัปโหลดรูปทีละปุ่มก็ทำได้เช่นกัน ต่อไปเป็นการตั้งค่า Action โดยสามารถใส่ประเภทของปุ่ม Action ได้ โดยเลือกเป็นลิงก์ คูปอง ข้อความ บัตรสะสมแต้มไลน์ หรือไม่กำหนดก็สามารถเลือกได้เช่นกัน หากเลือกเป็นประเภทลิงก์ สามารถใส่ลิงก์และกำหนดป้าย Action โดยป้าย Action จะไม่แสดงฟังก์ชันการอ่านและแสดงเป็นตัวอักษรบนอุปกรณ์ที่ไม่รองรับ หมายความว่าป้าย Action นี้จะแสดงเฉพาะผู้ที่สร้างเท่านั้น ไม่สามารถเห็นสำหรับผู้ที่กดลิงก์ได้ หากใส่เป็นประเภทข้อความ สามารถกำหนดข้อความต่างๆได้ไม่เกิน ห้าสิบ ตัวอักษร จากนั้นกดต่อไป จะเป็นการตั้งค่า Rich Menu โดยการตั้งค่าชื่อ ซึ่งจะไม่แสดงต่อผู้ใช้ แต่แสดงในนอกจอการจัดการเท่านั้น ช่วงเวลาที่แสดง กำหนดวันเริ่มและวันสิ้นสุด ซึ่งเป็นจุดที่บังคับต้องกำหนด ข้อความบนเมนูบาร์ สามารถเลือกเป็นคำว่าเมนู หรือหากต้องการเป็นข้อความอื่นๆ สามารถเลือกข้อความอื่นๆ และกำหนดข้อความด้วยตนเองได้ การแสดงเมนูแบบเริ่มต้น เมื่อลูกค้าทำการเปิดหน้าแชทเข้ามา ต้องการให้แสดงหรือให้ซ่อนปุ่ม Rich Menu ไว้ จากนั้นกดบันทึก เพียงเท่านี้ก็สามารถแก้ไขปุ่ม Rich Menu ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ